ครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้เปิดพื้นที่ย่านสร้างสรรค์ครับสู่การพัฒนาเมืองเชียงใหม่ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์อย่างยั่งยืนครับ ที่พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปิดตัวพื้นที่ย่านสร้างสรรค์แห่งใหม่ภายใต้แผนแม่บทยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของย่านสร้างสรรค์นำร่องใน 7 พื้นที่ทั่วมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ให้ยั่งยืน
โดยมีกิจกรรมไฮไลท์ค่ะ คือเทศกาลล้านนาสร้างสรรค์ จัดแสดงนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ภายใต้หัวข้อ ฟื้นใจเวียงเจียงใหม่ เพื่อสื่อถึงการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเมืองเชียงใหม่ เปิดโอกาสให้ศิลปินนักออกแบบและผู้ที่สนใจ ได้มาใช้พื้นที่สร้างสรรค์ผลงาน และเรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมของล้านนาค่ะ
นายพิทักษ์ธนาบุตรหัวหน้าโครงการแผนแม่บทยุทธศาสตร์พัฒนาย่านสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าการเปิดพื้นที่ย่านสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นการสร้างกระบวนการบริหารจัดการเพื่อกำหนดแนวทางและรูปแบบการให้สิทธิประโยชน์ที่เอื้อต่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์การบริการและกิจกรรมสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษาและภาคประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงใช้ประโยชน์จากพื้นที่และย่านที่มีประสิทธิภาพสูงรวมถึงเพื่อดึงดูดเครือข่ายพันธมิตรสร้างสรรค์ทั้งในและต่างประเทศสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพื้นฐานทางวัฒนธรรมล้านนาที่มีมูลค่าสูงของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนอีก